โอ้ไปร้อน ร้อนมาก สวัสดีค่ะ ยิ้มกับแดดกับบ่อยู่เด้อตอนนี้จะองศา พลากระเป๋าไปหน้าบ้านไปเลยหน้าไอ้รถเมล์ไปหน้าบ้านนี่ไปรถเมล์ ไปต่างจังหวัดจ้า นั่งรถมานั่ง <laughs> โอ้ ขับรถไม่ได้จ้าเพราะว่ากลัวง่วงนอนก็ไปรถบัสนะคะ โอ้ย แอซี่โอ ซื้อรถไปจัก10 คันนี่บ่ <laughs> ซื้อมาแล้วครับอะไร เฮ้ยคุยแท้นก คือกี่คุยแท้ โอ้ย ร้อนมาก Very hot, very hot, very hot, very hot. บ่มีรีโมทบ่ ไปรถเมล์ เอ้ย โอ้ใครแน่ เสียงไม่มีเสียงใช่ไหมคะประธานโทษนะคะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ย เฮ้ย โอ้ส่งก่อนไม่อยู่นี่ปิดเลยอยากมันหลวม เมื่อย โอ้ไปแล้วแม่ทางไป ไปแล้วแม่ จะมาทางคน เดี๋ยว ตากล้องไปนี่อยู่ ไปในกระเป๋า เปล่า ให้บ้านนี้เขาจะยกมือใส่กันเด้อ บ่แม่นยกนิ้วกลางแล้วยกทั้งนิ้วกับ จังซี่นะ มอริเยส มอริเยส เอารถมาทางไหนกันเนี่ยวะ เดี๋ยวไปโอ้รถมาทางนี้ สับสน สับสนไปตรงนี้บ้านเราสะดวกสบายนะคะก็ไม่ได้แหงมากจากนี้ไป ลาตีก็หายูโรหายูโรคูณ39เขาจะเงินอีเสานี่เงินธนาคารแบ่ง139อ่านก่อนบ่มีไผคอมเมนต์เขาจะอ่านได้จังไดโอ้ยมืด แห้งค่ะ ทำไง สู้แล้วมันได้ไงวะ มันมาทางพุ่นนี่ล่ะ เดี๋ยวมันมาทางพุ่นโอ้ย สาว ค่อยได้ อยู่นี่ก็เลย ไม่ได้เห็นหยังดอกมันจะเขาจะเบิ่งไป แล้วจะหยังเนี่ย โอ้ มันไอ้แบนเนี่ยมาดำสิเขาปลา ไปตั้งสองแผ่นหลุดมาเจ้านะ แม่นนี่ก็ของแท้จ้านอกสมุทรละจ้า มันก็ไม่เห็นยัง แม่รถที่ใส่แว่นอะไรดอก <laughs> โอ้ ยหอน ร้อนมากตอนนี้ก็อยู่ หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านที่บ้านเลขที่ตัวเองขึ้นทะเบียน สำนักทะเบียนบ้านในฟินนี่แหละ ค่อนข้างจะร้อนและร้อนมากเดี๋ยวค่ะเบิ่งกัน บ่ฮ้อนหลายปานใด ผู้ใดถึงเลขแน่ดีใจน้ำเด้อ อีก5 นาทีจ้า5 นาทีก็จะลงไลน์นะคะว่าต้องจกเงินให้ค่ารถนะคะ ร้อนมากแล้วเป็น โอ้ใส่ล่ะกลมอุดปูด ทำไมเครื่องนี้ไม่ขึ้นอ่ะ5 ยูโรจะไปในตัวจังหวัด5 ยูโร ตะวัน16 กิโลเอง ไม่ไกล เอาทำไมอ่ะ เฮ็ดก็ออกหลายมังไม่ก็ออกหลาย โทรศัพท์ กลับมาใช้งานได้แล้ว สวัสดีค่ะ แสง ก็ได้ใส่ฟิล์มกันเสือกนะ ต้องตัดเองทำไมมันเป็นมืด ได้ยินไหมคะท่านผู้ชมคะตอนนี้ก็จะเดินทางไปเข้าป่านะคะไปอยู่ป่าจะ อาทิตย์หนึ่งก่อนพอลูกไปเตะฟุตบอลก็เกิดไม่ได้ไปเฝ้าเขาดอก ด้วยว่า ให้พื้นที่ส่วนตัวของพ่อเขา เอาคือเป็นเมื่อยแห้งเนี่ยนี่เนาะ ออนไลน์ ฝ่ายรถเมล์เขาก็ต้องเบิ่งอยู่ในเน็ตว่าเวลาไหน 13:05 น.จ้ะ 3ที่รถมา บางทีอาจจะเลทนิดนึง ก็ซ่อมถนนเห็นปะ ขุดทงขุดทอพระเจ้าเอ้ยขอบคุณมากค่ะที่เข้ามา 3,000 กว่า ครับหน่อย เดี๋ยวเราก็มาแล้วมันเจ้าขอตัวแล้วมันเจ้าเดี๋ยวเขาปลาจะเปิดให้เบิ่งเลยว่าสิมาฆ่าตาน้ำกล่องบ่ได้เด้ว่ามีคนถือกล่องบ่ได้จ้างมือกล่องมายังบ่มีความสามารถจ้างไผมาถือกล่อง ก็คือ เข้าไปอยู่ในป่าเก็บผลไม้นะคะ ไปหาเงินจ้ะเพราะว่า มันต้องหานะคะ สาสำนีสิบ่หาบ่ได้ดอกคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ทิ้งมรดกไว้แล้วก็ มันใส่ไปทุกมือลูกก็ส่งให้ใส่อยู่จ้าแต่ว่าเงินมันออกเงินก็ต้องเข้าแม่นบ่ ออกไปอย่างเดียวบ่ได้ไม่ต้องเข้าให้มันเข้ามาแน่ให้มันออกก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามันต้องมีเข้าไปหารับจ้างจะไปเก็บบลูเบอร์รี่กับเก็บเห็ดนะคะ คนที่เข้ามาท่องเที่ยวก็สามารถเก็บขายได้ค่ะ ไม่ผิดกฎหมายจ้าใครที่สามารถท่องเที่ยวปุ๊บไปหาเก็บให้โมขายให้ก็ได้ แต่ก็ต้องหูจักโมอยู่นี่ช่องทางการขายอะไรยังไงเห็นบ่ไม่ผิดกฎหมายจ้า โอเคนะคะ ไปแล้วจ้ารถมาแล้วจ้า